สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับ ตรงกับเช้าวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ในการที่จะมา หว่านปุ๋ยให้กับยางพาราครับครับด้านหลังของเรานะครับเนี่ยมีอุปกรณ์เครื่องพ่นหว่านปุ๋ยนะครับ นี่เป็นเครื่องพ่น ปุ๋ยนะครับ ใช้ทั้งพ่นข้าวพ่นปุ๋ยได้ครับเครื่องตัวนี้ก็ซื้อมา ใช้นะครับปีนี้ก็เข้าปีที่สี่แล้วนะครับ ใช้ดีมากครับเครื่องนี้ที่ผมซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นรุ่น อย่างดีเลยครับ ตัวเครื่องใช้เครื่องของ Honda นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีตัวที่เขาทำออกมาราคาถูกๆก็มีเยอะนะครับแต่ว่า อาการใช้งานก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ครับใช้ทั้งพ่นข้าวพ่นปุ๋ย ได้สารพัดประโยชน์นะครับ นี่ผมก็เตรียมปุ๋ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เมื่อวานคึมๆมาก็เลยรีบเอาปุ๋ยมารอไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ปกติก็จะใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบ ห้าสิบแปดนะครับเป็นปุ๋ยผสมไอผสมแม่ปุ๋ยนะครับของกลุ่มที่ทำการผสมแต่ว่ารอบนี้นะครับ มีความล่าช้าผมก็เลยต้องไปซื้อที่ร้านนะครับมา หว่านให้ต้นยางพาราก่อนครับแล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่นำมา อันนี้เดิมนะครับเป็น เป็นเหล็กที่ใช้สำหรับตั้งแผงลอตเตอรี่นะครับคือเมื่อก่อนผมก็เป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับตอนนี้หยุดขายแล้วก็หันมากรีดยางก็ทำการเกษตรนะครับเต็มตัวก็เลยเอามาดัดแปลงครับเนี่ย ด้านบนก็ใช้เหล็ก กาวาไนครับที่มันเหลือจากการต่อเติมบ้านนะครับเนี่ยมาเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะเป็นยึด แบบตายตัวเลยนะครับผม บางคนก็จะทำ ขาพับนะครับติดตัวเครื่องพ่นเลยนะครับ ใช้สปริงนะครับทำให้มันพับเก็บได้ก็จะสะดวกไปอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าผมก็ใช้อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปีหน้าโอกาสหน้าก็จะลองทำแบบ ที่ติดตัวเครื่องพ่นเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไปไหนมาไหนแล้วก็ยก ลำบากนิดหนึ่งครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับเตรียมบรรจุปุ๋ยกันเลยครับผม ตักปุ๋ยใส่เลยนะครับ นี่นะครับดู ปุ๋ยสูตรนี้นะครับมีไนโตรเจนกับ โพแทสเซียมเยอะกว่านะกว่าตัวกลางนะครับตัวฟอสฟอรัสนะครับผม สูตรยี่สิบ แปด ยี่สิบนะครับผม นี่ แล้วก็ตักใส่ ถังเครื่องพ่นเลยนะครับผม นะครับหลังจากที่เราเติมปุ๋ยลงในถังเรียบร้อยครับผมก็จะเติมประมาณนี้นะครับเพราะว่าปุ๋ยมันจะหนักพอสมควรนะครับ ที่จริงนะครับความจุของถังนี่ก็ประมาณยี่สิบหกลิตรนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นของเขาตัวยี่สิบหกคือยี่สิบหกลิตรนะครับความจุของถัง ครับ ทีนี้การจะเติมปุ๋ยลงในเครื่องนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังครับปุ๋ยที่ อ่ามันมันร่วงหล่นนะครับบางทีมันอาจจะเกาะ อยู่ตามเครื่องด้านนอกที่มันเป็นชิ้นส่วนของโลหะของเหล็กอะไรต่างๆนี่ครับหลังจากที่เราใช้แล้วเราก็ต้อง ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์จากการซื้อ มาใช้ครั้งแรกนะครับ พอซื้อแล้วก็มาวางทิ้งไว้ครับไม่ได้ล้างปรากฏว่า ปุ๋ยนะครับมัน ไปกัด เหล็กนะครับทำให้เกิดเป็นสนิมนะครับทำให้น็อต ไอตัวยึดคาบูข้างในเนี่ยมันขาด คาอยู่ในตัวคาบูเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะ สมมติก็จะเป็นสนิมนะครับ ก็ต้องซื้อไอตัว น้ำยากำจัดสนิมมาพ่นนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็ หว่านปุ๋ยเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสองกระสอบด้วยกันนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตอนแรก เราใช้ตัวนี้นะครับ เป็นที่ตั้งเครื่อง หว่านปุ๋ยนะครับตอนนี้ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้ว ทำเป็นที่นั่งเลยครับผมอืม นี่ครับ ประโยชน์หลายอย่างครับ สำหรับ การหว่านปุ๋ยวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับฝนตก แต่ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับตกปรอยๆนะครับให้ ทำให้ต้นยางครับเปียกผมก็ไม่ได้มากรีดยางนะครับผมเมื่อคืนก็พักผ่อนเต็มที่นะครับพอช่วงเช้านะครับ ก็เลยถือโอกาสมาหว่านปุ๋ย รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับสำหรับการหว่านปุ๋ย เคมีนะครับซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์หรือพวกสารปรับสภาพดิน โดโลไมต์นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินนะครับ สุรินทร์นะครับ มาช่วย ในการปรับสภาพดินนะครับทำให้ ดินมี สภาพที่ หมายถึงว่าเหมาะสมนะครับสำหรับการเจริญเติบโต ของพืชนะครับโดยเฉพาะยางพารานะครับ ซึ่ง การหว่านปุ๋ยนะครับโดยใช้เครื่องพ่นหว่านนี่ก็ผมถือว่าเป็น ความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับการใช้อุปกรณ์หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยบางครั้งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับซึ่งจะช่วย ลดต้นทุนด้านการใช้แรงงานนะครับอาจจะมีต้นทุนด้านการ ซื้ออุปกรณ์นะครับซื้อเครื่อง ขอโทษนะครับยุงเยอะนะครับในสวนยาง ต้องซื้อเครื่องนะแต่ว่าผมก็ มีอาชีพอีกอย่างหนึ่งนะครับคือช่วงหว่านข้าวผมก็จะไปรับจ้างนะครับหว่านข้าว ซึ่งการรับจ้างหว่านนะครับ ในฤดูกาลเดียวก็สามารถที่จะ คืนทุนนะครับจากการที่เราต้องไปซื้อเครื่องมาในราคาประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย บาท เพราะว่าแต่ละเจ้าที่ให้ไปหว่านนะครับก็จะ สิบยี่สิบ ไร่นะครับในอัตราไร่ละ เจ็ดสิบ บาทอันนี้ถือว่าเป็นราคากันเองนะครับสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับถ้า ไกลกว่านั้นก็จะ ต้องมีการบวก ค่าเดินทางที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับช่วงท้ายนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับ ทุกท่านนะครับที่มากดติดตาม กดไลค์และก็กดแชร์ช่อง YouTube น้องแมนครับ ช่องสวัสดีอีสานนะครับ ซึ่งการทำคลิปบางครั้งก็อาจจะกระท่อนกระแท่นอยู่นะครับเป็นมือใหม่นะครับผม การพูดก็อาจจะยังไม่คล่องครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้ออกกล้องนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากมากนะครับ ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านมากครับผม